ย้อนฟังคำถามสะกิดหัวใจใบเฟิร์นได้ยินแล้วเสียงสั่นเกือบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ยังคงได้รับกำลังใจจากแฟนคลับอย่างต่อเนื่องสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับนายณภัทรอดีตคู่รักที่ต้องจบความสัมพันธ์ทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกดีๆให้กัน อีกทั้งล่าสุดหลังจากที่ฝ่ายหญิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนดังกล่าว พร้อมกับยอมรับว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ หลายคนที่ติดตามข่าวต่างก็พากันพูดถึงหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยสปิริตของเจ้าตัว เพราะถึงแม้จะเป็นช่วงเวลายากลำบาก แต่ถึงอย่างนั้นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ยังมีรอยยิ้มปรากฏให้เห็นอยู่ตลอด จะมีก็เพียงแค่หนึ่งคำถาม ซึ่งดูจะเข้าไปสะกิดหัวใจของเจ้าตัว จนทำให้เกิดอาการเสียงสั่น และเกือบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ก่อนที่จะบอกกับสื่อมวลชนที่คอยให้กำลังใจข้างๆว่า ฉันโอเค โดยคำถามที่ว่านั้นคือ อยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่ให้กำลังใจเรามาโดยตลอดบ้าง โดยสาวใบเฟิร์นก็บอกว่า อยากจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลยกำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์นและกับเรามากๆ และขอขอบคุณพี่ๆสื่อด้วย ฉันโอเค โอเคค่ะ โอเคขึ้นตามลำดับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ